สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆที่มีใจรักในต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของ ต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกระถางนี้นะครับ นี่ครับ ประกายดาวกระถางนี้ก็อยู่ในกระถาง9 นิ้วนะครับ มี ใบอยู่ประมาณ9ใบ แล้วก็ แตกใหม่ออกมาอีก1ใบนะครับ นี่ครับ ใบนี้ติดชมพูนิดนึง นี่ครับ สวยงามมากครับ ขนาดกำลังน่ารักครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ติดด่าง ทุกใบครับตอนนี้ กำลังสวย ใบใหม่ออกมาก็มีติดชมพูมาด้วยครับ สำหรับมาราคา ของ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว ในปีนี้ก็ลดลงจากปีที่แล้วพอสมควรเลยแหละครับ หลังจากที่ปีที่แล้ว กระแสไม้ด่างทำให้เสน่ห์จันทร์ที่ มีความด่างก็แพงขึ้นหลายเท่าตัวครับสำหรับปีนี้ก็ ลดลงมาปกติแล้วครับ ราคาสามารถจับต้องได้ กระถางขนาดนี้ก็อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทครับ นี่ครับ ราคากำลังดี แต่ถ้าเป็นปีที่แล้วก็ต้องมีหลักหมื่นแล้วครับ จับต้องแทบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นกระถางเล็กๆก็หลักร้อยก็มีครับ สามารถสะสมกันได้แล้วนะครับ สำหรับปีนี้ นี่เป็นความงามของ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ นี่ครับ ส่วนต้นต่อไปก็ จะพามา ดูเสน่ห์จันทร์ บุษราคัมครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัม กระถางนี้ก็อยู่ในกระถาง8 นิ้วครับ มีใบอยู่5 ใบ นี่ครับ ขนาดกำลังสวยนะครับ ถ้าเป็นปีที่แล้ว กระถางขนาดนี้ก็ ราคาอยู่ที่หลายหมื่นบาทเลยล่ะครับ แต่ปีนี้ก็ ลดลงมา อยู่ในระดับปกติที่ยังไม่มีกระแสไม้ด่าง ก็ต้นขนาดนี้ก็ยังมีหลักหมื่นอยู่ครับ หมื่นกว่า ราคาแล้วแต่จะต่อรองกัน ถ้าเป็นกระถางใหญ่ก็ เป็นหลักแสนนั่นแหละครับเมื่อปีที่แล้ว มาปีนี้ลดลงมามาก คนที่เป็นนักนิยม เสน่ห์จันทร์ก็ สามารถเก็บ มาสะสมได้แล้วล่ะครับ เพราะว่าราคาลดลงมามาก ทั้งประกายดาวทั้งบุษราคัมก็ สามารถซื้อหากันได้ครับ ต้นเล็กๆราคาก็ยังไม่แพงมากครับ เราก็เลือกดูต้นที่ รอดแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นไม้ แคะหน่อนะครับ เป็นไม้หน่อ ก็จะเจริญงอกงามได้ดีครับ นี่ครับเป็น บุษราคัมขนาด กำลังสวยเลยล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็พามาชม ราคาของต้นว่านเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกับ บุษราคัมนะครับ ลุงมหาก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนจงรวยรวยรวย รวยทรัพย์รวยปัญญา รวยบุญสุนทานรวยความสุขรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงมหาสวัสดีครับ